ยิปซีจัดบิกินี่ลายเสือโพสท่าเด็ดเผ็ดไม่แผ่ว ยืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่หุ่นดีซิกแพคแน่น ไม่เคยทำให้แฟนๆ ต้องผิดหวังเลยสักครั้งค่ะสำหรับสาวยิปซีคีรติ ที่ขึ้นแท่นเป็นสาวฮอตเบอร์ต้นๆ เพราะไม่ว่าจะจัดทริปไปเที่ยวทะเลครั้งใด ก็ไม่เคยแผ่วเลยค่ะ เรียกว่าจัดเต็มจัดแน่นตลอด ขนทูพีซบิกินี่อวดหุ่นดีผิวออร่าโชว์ขาเรียว กับท่าโพสเด็ดๆ เผ็ดไม่แพ้กัน จนแฟนๆ แห่ตามกดไลค์ส่งหัวใจให้แทบไม่ทัน ก่อนหน้านี้จะเต็มความเซ็กซี่กับบิกินี่สีดำ โชว์งานผิวพร้อมท่าโพสเย้ายวนชวนเคลิ้มไปแล้ว ล่าสุดสาวยิปซีก็ไม่ขอพัก จัดบิกินี่ลายเสือ พร้อมเสื้อคลุมสีครีม โพสท่าแอนเอลเอสรับลมรับแดด โอ้ยบอกได้คำเดียวค่ะว่าแซ่บเกินต้านไปเลยค่ะ